นะครับวันนี้ก็ยังเต็มร้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่า ราคายังไม่ลดนะครับ ประมาณวันอังคารนะครับ ลดประมาณ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับนี่ อย่างเคนวูดนะครับ วันนี้เขาลง ของเขาคือมาล็อตใหม่ก็ลงล็อตใหม่เลยนะ ไม่ได้เอาของเก่ามาปนนะครับ ก็คือของเก่าก็โละไปนะครับ อันนี้ตู้ลำโพงนะครับ ผมอาจจะสลับไปสลับมานะ ต้องขออภัยด้วย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ สวยเลยเนี่ย ส่วนมากตู้ลำโพงไม่ค่อยแจ้งราคานะครับ ไม่ค่อยแจ้งราคาว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมถ่ายภาพตู้ลำโพงไว้หน่อยนะครับ นี่ ถ้าเป็นแนวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นวินเทจนะครับ มีทั้งเปิด เทปคาสเซ็ตได้สองหัวนะ แล้วก็มีดอกลำโพงอยู่ด้านในนะ มีเสียงแหลมอยู่ตรงนี้นะครับ เบสอยู่ตรงนี้ ฮิตาชินะครับ ยี่ห้อ นี่นะครับ ฮิตาชินะครับ อันนี้ก็เป็นออตโต้นะ ลำโพงออตโต้นะครับ เป็นไม้อย่างสวยนะ โอ้ นี่ของ เจ บี แอล นะครับ คู่หนึ่ง นี่ของวิกเตอร์นะครับ สภาพมันก็ ผมว่าตู้ลำโพงมันก็ไม่ค่อย มันไม่ก็ไม่ค่อยกิบนะ นะ มันออกวินเทจนะครับนะ นี่ นี่คำว่าวินเทจก็คือ อ่า วอยเจงเงี้ย เนี่ย วิกเตอร์นะครับ ของยามาฮ่านะครับ ป้ายมา โอ้โห พังไปหมดละ ผมร้อนมากเลยครับผม นี่อย่างเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้ก็มีนะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะครับ อืม เดนนอนนะครับ โอ้ อันนี้เคนวูดรู้สึกว่าสวยมากนะ สวยกิ๊บเลยเนี่ย ตัวเนี้ย นะครับ อันนี้ อันนี้ตู้แนวเนี้ย เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าตู้ ตู้วินเทจนะครับ ตู้วินเทจก็คือมัน มันใหญ่แล้วมันเก่าอะนะ เนี่ย ส่วนตู้ฝั่งโน้นอะฝั่งโน้น ฝั่งโน้นตู้เล็กๆอะ เนี่ยตู้ฝั่งโน้น bookshelf นะครับ bookshelf ก็คือตั้งโต๊ะดูหนังฟังเพลงเบาๆในบ้านนะครับ อันนี้ก็บางฟังเพลงเบาๆในบ้านเหมือนกันนะครับเดนนอนนะ ก็สวยคนละแบบนะครับอันนี้อาจผมว่ามัน แนวคือมันใหญ่แล้วมันจะ มันก็คือมันเทอะทะนะ โอ้ตัวนี้ ไพโอเนีย โอ้โหยังสวยเลย ขอถ่ายรูปหน่อย วิกเตอร์นะครับ ยามาฮ่านะครับตัวนี้ นะครับมาเยอะเลย นะเต็มร้อย โอ้ร้อนสุดๆนะครับ เนี่ยครับ คือบางบางท่านก็จะซื้อไปขายนะ ผมเข้าใจอย่างนั้นคือส่วนมากจะซื้อไปปล่อยต่อนะครับ ซื้อไปขายในเพจบ้างใน ทางโซเชียลบ้างนะครับ ก็ ส่วนมากเขาจะดูเป็นแหละเขาจะมาดูว่า ตัวไหนมันสมควรราคาไหน นะครับ ก็จะมีช่วงลดราคา วันนี้ผมไม่ได้พาดูรายละเอียดมากนะครับเพราะเหงื่อเข้าตานะครับ ขออภัยนิดนึง โอ้ มีเหงื่อออกตรงนี้ ไม่ไหวแล้วครับ โอเคไปเดินเถอะผมร้อนมากเลย ผมเข้ามาในนี้ที่ไรผมจะเป็นลม เนี่ยครับเดี๋ยว ไปเดินเลาะไปทางโน้น โอ้อย่างนี้ของ ของไพโอเนียยังสวยเลยนะ ไพโอเนียนะครับตัวนี้ คือมันมันมันสวยมากเลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อย ไพโอเนียนะครับโซนี่ นะ ตัวนี้เป็น center ของไพโอเนียนะสวยมากเลย นี่ ออนเกียวนะครับ โอ้นี่นะครับถ้าคันถ้าใครมาก่อนก็จะได้ของดีไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าของดีนะครับก็อาจจะแพงหน่อยนะ <laughs> เนี่ยไพโอเนีย <coughs> ดอกน่าจะกิฟแล้วผมไม่อยากเปิดเลย โอเคครับไป เดินต่อไป โอ้อันนี้ของอะไรเนี่ย โอ้นี่นี่นี่ นี่สภาพบางบางตัวก็ นี่คืองานมันหายากอะนะ ไพโอเนียนะครับ ไพโอเนียเยอะเลย ไปผมเดินแล้วกันนะครับ ตรงนี้แคบหน่อยนะขออภัยด้วย เดนนอนนะครับโอ้โหอันนี้รู้สึกว่าจิ๊บอยู่เลยยังดอก ยังดอกใสอยู่เลยนะครับนี่ ดูดิ ตรงนี้ด้วยนะครับ เจ แอล เจ็ดเจ็ด นะ เนี่ยอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ของวิกเตอร์นะครับ คือบางบางบางคนมาดูคลิปผมนะครับก็คืออาจจะ มาเห็นแค่ในคลิปนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ สินค้านี่คือลูกค้าเขาก็มาเอาไปแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าจะรอจะรอคุณอยู่ตรงนั้นนะครับ คือต้องให้ติดตามทางเพจแล้วก็รีบมาดูนะครับนะ บางทีผมลงคลิปไปอาจจะผมอาจจะลงช้านะครับ ลงไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะก็คือผมมีคลิปเยอะ ถ้าผมอาจจะลงคลิปช้านะ ก็ให้ท่านติดตามทางเพจนะครับ แอล เอช Audio นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ bookshelf นะ เป็นตู้ลำโพงขนาดเล็กที่ฟัง ในบ้านนะครับต่อกับ micro compo หรือว่า mini compo นะ นะครับที่ผมไปรีวิวตามร้านนี่ เต็มเลยวันนี้วันนี้มาของเต็มเลยนะ ที่ยังไม่ได้ขึ้น บนชั้นนี่ก็เยอะเลย คือต้องบอกว่าบางตัวก็ เต็มร้อยนะครับบางตัวยังไม่เสียก็มีนะครับนะเท่าที่ผมรู้มานะคือบางตัวก็ยังไม่เสียนะครับบางตัวก็ ต้องซ่อมหลายจุดนะครับ นะครับก็ ถือว่าเราเรามาเราต้องมีความรู้นะเนี่ยส่วนที่วางอยู่ข้างนอกนี่อาจจะพังไปแล้วนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยถ้าใครอยากได้แค่แบบโครงล่างข้างนอกนะ สวยๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปไปดูทางโน้น อันนี้ก็เป็น bookshelf นะ ตู้ลำโพง bookshelf ก็ถ้าอยากได้ของสวยๆก็ที่บ้านใหม่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ วงเวียนใหญ่แล้วก็ที่ อ่า ไอเนี่ยของ อะไรอะ ที่บ้านหม้อก็มีนะบ้านหม้อก็สวยนะเป็นคัดเกรดอะ ของคัดเกรดนะครับ เนี่ย เว็บคัดเสร็จต่างๆฝั่งนี้นะครับ ภาพก็ยังไม่ค่อยโอเคนะขอขอยืม ขอยืมนิดนึงนะครับ โซนี่ <laughs> ดีครับ <laughs> Panasonic นะครับ Panasonic บางตัวมันก็หาหาแทบไม่เจอแล้วล่ะนะ เนี่ยอย่างตัวแปลกๆเนี่ย ก็เครื่องเสียงทุกชิ้นต้องใช้ไฟร้อยถึงร้อยสิบโวลต์นะครับร้อยโวลต์ก็เป็นไฟของของญี่ปุ่นนะครับร้อยสิบก็เป็นของยุโรปนะ ตอนแรกผมไม่รู้นะ อ่าทำคลิปไปคลิปมาเริ่มรู้ นะครับอันนี้ก็เป็น อ่าเครื่องเสียงแนวตู้ลำเอ้ยเขาเรียกอะไร อ่าแนว อ่าเทปคาสเซ็ตนะครับ กี่โมง ของยามาฮ่านะครับ Bose นะ Bose มีตัวหนึ่งนี่ Bose โอ้สภาพย่นนะ โซนี่นะครับ เป็นของวิกเตอร์นะครับนี่ เป็นแถวเลย แถวเลย ก็ bookshelf ก็ไม่ค่อยโอเคนะ ผมดูเที่ยวนี้รู้สึกไม่ค่อยสวยนะ นี่ที่เห็นเนี่ยครับ เอาไปฝั่งนี้ เนี่ยนะครับก็แนะนำให้มาใน วันต่อๆไปนะครับติดตามทางเพจนะครับยังเต็มร้อยอยู่ช่วงนี้ Micro Compo Mini Compo นะครับเครื่องเล่น power ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น receiver นะครับ เป็น อ่า เนี่ย เขาเรียกอะไร power นะ แอม integrate อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเต็มร้อยอยู่นะครับนะ คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ คนก็ยังไม่มา เครื่องอะไร โอ้นี่ของ Bose เลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายนะ Bose นะครับ ตัวนี้มันสามพันห้านะครับตัวนี้ห้าพันนะ ห้าพันนี่มันของอะไรเนี่ย ออนเกียวนะครับ เป็นของ Onkyo ของ เนี่ยพวกที่อยากเอาไปดูหนังฟังเพลงนะครับ Kenwood Sony นะครับ Micro Compo Mini Compo นะ เนี่ย อ่าส่วนมากรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่เครื่องเสียงเก่านะครับเครื่องเสียงใหม่ ร่วมสมัยแล้วกันนะครับ เก่าเลยก็มีนะเป็นทีวีก็มี ตัวนี้มัน สองพันห้าร้อย นะครับ ของโซนี่นะ เป็นทีวี Panasonic นะครับ ผมอาจจะถ่ายไว้หน่อยนะครับสำหรับท่านที่เคยชมของผมนะโอวิกเตอร์ตัวนี้มันคือเครื่องอะไรครับ ใหญ่เลย โคลัมเบียนะครับนี่ สูงตะงานใช่ ห้าพันนะครับตัวนี้ ห้าพันส่วนมากก็จะประมาณห้าหกพันนะครับ นะ ห้าพันหกพันหนึ่งสี่พันห้านะครับ รุ่นรุ่นที่มันหรูๆหน่อยก็จะประมาณห้าพันนะ สามพันห้านะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ จะรีบไปที่อื่นด้วยนะอาจจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ ติดตามทางเพจนะครับของ Lucky Home เองนะครับ แอล เอช Audio นะครับ หรือติดตามทาง ไลน์ นะครับ แอล เอช Audio เหมือนกันนะครับ ติดตามการลดราคานะครับแล้วก็การประมูลต่างๆนะครับผ่านทางเพจนะครับทุกวันนะ แอล เอช Audio นะครับผม สวัสดีครับผม